สวัสดีครับผมจากกูเกษตรอีสานนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็อีพาพี่น้องมาคลิปนี้มาพ่นปุ๋ยกันเนาะพี่น้องครับ พ่นปุ๋ยทางใบนะครับ นี่เป็นปุ๋ยมันหน่อยนะพี่น้องเนาะ เป็นมันหน่อยหนึ่งเดือนนะครับพ่นไปเลยจริงๆครับ ใส่ต้นเลยครับผม โอเคนะครับผม นี่นี่ก็จะบอกสาเหตุนะครับ ผมมาเฮาพ่นแบบนี้มันได้ดีบ่นะครับ มันก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเป็นประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักนะครับ เฮาพ่นไปนี่ที่อยู่กับใบนี่เนาะพี่น้องนี่เป็นอยู่กับใบ อยู่กับใบอยู่กับหยังเขาก็สิ ต้นเขาก็สิดูดซึมเข้าไปกินแล้วก็เฮ็ดอาหารเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนที่ลงดินนี่ มันก็สิมุดลงดินเนาะครับมันจุจุลินทรีย์นะครับ ครับก็ ส่วนที่มันลงดินนะครับ มันนี่เป็นจุลินทรีย์เนาะมันสิมุดลงไปนะครับผม ก็บ่ได้เสียหายอีหยังเนาะมันบ่ระเหยนะครับพวกจุลินทรีย์นี่ จุลินทรีย์นี่ก็สิมุดมุดลงไปในดิน ก็จะไปกินแบคทีเรียเนาะ ก็ครับ ก็ตามสเต็ปของมันนะครับพี่น้องเนาะ ปุ๋ยจุลินทรีย์นะครับ เขาก็จะมุดเนาะมุดลงไปนะครับ หรือว่าเขาตกอยู่ตรงไหนเนี่ย มุดลงไปกินแบคทีเรียเนาะพี่น้อง ตัวนี้เขาก็จะดูดซึมพืชก็จะดูดซึมไปเป็นอาหาร มุดลงไปไปเฮ็ดดินให้เขาไปกินจุลินทรีย์แบคทีเรียที่เสียนะครับ กินปุ๊บแล้วเขาก็แตกโตไปขยายโตไป เป็นอาหารครับนำอาหารให้ได้ดินร่วนพร้อม แล้วก็เป็นอาหารนำอาหารไปให้พืชเขากินเข้าไปอีกครับ เพราะว่าเป็นรากเป็นต้นนะครับปรุงดินไว้รอพร้อมนะครับ พี่น้อง เหมือนกับเขาพ่นไปเที่ยนี้ ตรงนี้กินปุ๊บเราจุลินทรีย์ตัวที่ลงไปนี่ก็ไปปรุงดินไว้ให้ให้พืช ใหญ่แล้วก็ กินได้อีกนะครับ ผม ก็หากเข้าไปได้ก็ หากินไปก็ไปเจอดินดีๆ จุลินทรีย์ตัวนี้ก็ กินเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับก็จะเป็นผลดีไปอีกนะครับ บ่ต้องย้านว่าฉีดบ่ถูกพืช เราละอองมันออกไปเบิดฉีดตอนนี้น้อยละอองมันออกไปเบิดก็บ่เป็นหยังเนาะ ลงไปในดินครับปรับปรุงดินให้เขาอย่างดีเลยครับผม จุลินทรีย์มันบ่เหมือนเคมีนะครับ เคมีนี่สิระเหยเนาะพี่น้องเนาะ ระเหยไปหายไปเนาะพี่น้องเอาใส่ไป ถ้าพืชบ่ได้กินบ่ทันก็ ก็บ่มีประโยชน์ที่เราใส่ไปเนาะแต่จุลินทรีย์นี่ ลงไปดินครับไปปรับปรุงดินไปอยู่ดีดินครับ บ่ระเหยไปนะครับผม เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ น่าจะเป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับน่าจะเป็น เกร็ดความรู้อีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับกับแปลงนี้ผมก็มาฉีดแล้ว ได้สิบเก้ามื้อยี่สิบมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ในคลิป อยู่ในช่องก็จะมีคลิปมันแปลงนี้อยู่หลายคลิปประมาณ สองสาม คลิปนะครับ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกด ไลค์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับ มีหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้เนาะพี่น้องเนาะ ในการเฮ็ดลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ ครับก็เฮ็ดบ่ยากหาง่ายๆวัตถุดิบง่ายๆนะพี่น้อง ครับส่วนคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตฉีดต่อไปนะครับ ครับผมก็จะได้มาเอาหญ้าล้นล้นล้นมันล้นมันเหี้ยนะพี่น้อง แปลงนี้เนาะแปลงที่มันเป็นใบหยิกเนาะพี่น้อง ผมฉีดปุ๋ยก่อนแล้วผมค่อยมาเอาหญ้าเนาะที่มาล้นพวกนี้ ล้นหญ้าหน่อยนะครับผมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าอีกต่อไปครับผม ส่วนคลิปนี้จากกูเกษตรอีสานก็สวัสดีครับ